เมื่อเช้านี้คุณเศรษฐาก็ยังใช้ Twitter หรือ X ต่อเนื่อง โดยเมื่อเช้าที่ผ่านมาทวิตข้อความแสดงความยินดีกับเจ้าวิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ แชมป์โลกแบดมินตันชายไทยคนแรก ที่คุณเอกราชนำเสนอไป นี่เป็นประวัติศาสตร์นะครับ นี่ต้องยินดีกับเจ้าวิวรวมถึงบ้านทองหยอดด้วย
ค่ะ
นี่สร้างประวัติศาสตร์อีกแล้ว
แชมป์โลก
คราวนี้เป็นประเภทชายน้องไบรท์
ใช่ค่ะ แชมป์โลกแบดมินตันชายไทยคนแรกนะคะ
นี่คือแบดมินตันชิงแชมป์โลก BWF World Championship นัดชิงชนะเลิศชายเดี่ยว ซึ่งคุณเศรษฐาทวิตข้อความแสดงความยินดี ระบุว่าเมื่อปี 2013
เราเคยมีแชมป์โลกหญิงประเภทหญิงเดี่ยวจากประเทศไทย และปี 2021 ในประเภทคู่เด็กไทยมีศักยภาพสูงมากเมื่อได้รับการฝึกฝนเป็นอย่างดี กว่าจะมาถึงวันนี้ต้องมีความอดทน ความตั้งใจเพื่อให้พร้อมทางด้านร่างกายและจิตใจ อีกทั้งต้องมีครอบครัวและทีมงานที่สนับสนุนและเข้าใจ ขอแสดงความยินดีกับวิว ครอบครัว และทีมงานทุกคนที่มีผลกับความสำเร็จนี้ครับ
คุณเศรษฐาเนี่ยเป็นนายกที่ผมใช้คำว่าคลั่งกีฬาคนหนึ่งนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการกีฬาคงจะคาดหวังเนี่ยน้องไบรท์ คือเป็นนายกที่ชอบกีฬาพูดกันมากๆเอาพูดกันตรงๆ